คืนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวันนี้เอาเลยครับคณะว่างใจอย่างยิ่งว่าจะน้อมนำนิยายเรื่องหนึ่งเพื่อมาเสนอให้ความสำราญกับพ่อแม่พี่น้องผู้ชมนิยายเรื่องนี้ซึ่งให้ชื่อว่าราชธิดาสืบสกุลนะครับเอาเลยครับเมื่อท่านพร้อมแล้วจะรับฟังให้ท่านจับจองไปเจ้าของที่นั่งไอ้มองสายตาของท่านผู้ชมเลยหาความสำราญตามชมกันเลยครับอันดับต่อจากนี้คณะก็ได้เริ่มให้ความสำราญกับพ่อแม่พี่น้องผู้ชมเลยสวัสดีครับจากผม ว้าว ว้าวโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้รักงาม ตัวโอเอหรือโออา โอ เช่นคนรักดีงามโบราณว่ายามชั่วอย่าอวดตัว ไปเลยอย่าเรอนะคิดพาเล่า เชื่อใจต่างวางใจคนนะจนใจโรปีโปไว้ควายควัง แม้จะว่างอะไร เชียนรู้งานนะเจือจานมากคิดแหล่ตาทำทุกคน มันจะได้ผลไร ถ้าเราเพียงกล่าวให้เพื่อแมวแล้วจะหมดไปจงจำใจว่าคติ ดีจริงๆ หากเราอยู่ให้มีคุยไปให้มีเพื่อนคำนั่งเตือนจำไเปิดมาทันใจ โอ้ไม่สีกัดไม่สุงนะจะยุ่งจริงอย่าเยอะยิงเศร้าสายเลยอย่าเลยกากิน อย่าชี้ทางให้โลกนี้บอกให้กาเพราะสัตว์ป่ามันเป็นผู้ที่ถูสิ้น ถ้าเราแบกไม้ทั้งสองบาจะรากิน ไม้ตกดินทั้งสองบาจะเสียคน เราจะปลาฟองหักแม่นพระพราดมัวประมาทมักอายไม่ได้พ้น มองคนอื่นเส้นว่าเป็นคนยาวตนขี้จาง อ้างยิงปืน โคและควายไม่กินหญ้าหรือตูหนู แม่ก็อย่าคมเขา โคและควายไม่กินหญ้าแม่ก็อย่าข่มเขามนุษย์เราไม่รวมชม อย่าข่มขืน อย่าเหยียบฟ้าหน้าบางนะตอนกลางคืนน้ำลึกตื้นเรายังได้ ไม่เป็นไร จะพอนำใจชนจะนั่งนะยังไม่ถึงจะลึกซึ้งเข้มหวาน สักปานไหน อันไม่คดเราหลับได้ไม่เป็นไรแต่น้ำใจคนคด โยมจะมาต้นทาง งานเป็นเรื่องของเขาในเราอย่าซอดก็ท่วมโกดเมียผัว ตัวอย่าคว้าง อย่าชักน้ำเข้าเรือนะเสื้อเข้าทางทะเลช้างเป็นหมู่แม่จะรู้อะไร เป็นคติทุกๆตอนมาซ่อนจิตญาติมิตรท่านจงควัง นั่งปลาไฟ เป็นคติโลกธรรมหรือประจำใจอยากไกลไกลท่านจดจำ พี่น้องนะเป็นตำนาน ไม่อยากไปไกลนั้นจดจำ เอาไว้เป็นตำนาน ราตรีสวัสดิ์ แด่ท่านพ่อแม่ผู้ชมที่เคารพ เอาละครับถึงเวลาแล้วที่พวกกระผมชาวคณะหนังตะลุง จะได้เริ่มบริการให้ความสนุกสนานแด่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมประเภทศิลปะการแสดงหนังตะลุง ซึ่งคืนวันนี้เราภูมิใจเสนอ ราชธิดาสืบสกุล ซึ่งเป็นจินตนิยายที่ได้เลือกสรรมาให้ความสำราญแด่ท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ราชธิดาสืบสกุลนิยายของเราจะเริ่มขึ้นณสถานที่ประมาณนครหนึ่ง นครนี้เรียกกันว่าแสงตะวัน ราชาผู้ได้เถลิงวรรณราช หรือผู้เป็นประมุขแห่งราชอาณาจักรแสงตะวันนั้น ก็คือราชาสัจจา พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าหรือพระบรมราชินีนาถ ของพระองค์องค์หนึ่ง ซึ่งได้มีพระราชทินนามว่าพระนางพิมพาวัน ท่านได้ครองรักกับพระนางเจ้าพิมพาวันมาจนกระทั่งได้มีสักขีพยานรักสองพระองค์ องค์ที่หนึ่ง ซึ่งได้มีพระราชทินนามว่าพระนางพิมพาวัน ท่านได้ครองรักกับพระนางเจ้าพิมพาวันมาจนกระทั่งได้มีสักขีพยานรักสองพระองค์ องค์ที่หนึ่งพระเจ้าฟ้าชายวงสุริยัน องค์ที่สองพระเจ้าฟ้าหญิงจันทราทิพย์ พระเจ้าฟ้าชายวงสุริยันพระชนได้ ห้าพรรษา พระเจ้าฟ้าหญิงจันทราทิพย์พระชนได้สามพรรษา ราชาสัจจาก็ได้มีมเหสีใหม่มาตนหนึ่ง ก็คือพระนางกากี เมื่อราชาท่านได้ต้อนรับกากีเข้ามาเป็นมเหสี ฝ่ายซ้ายรู้สึกว่าท่านสนพระทัยต่อกากียิ่งนัก ท่านสนใจแต่กากีเป็นพิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่างพยายามเอาใจแต่กากี จนกระทั่งปล่อยปละละเลยพระนางพิมพาวัน ตลอดถึงโอรสและราชธิดา จึงทำให้สมเด็จพระนางกลุ้มพระทัยยิ่งนัก เลยสมเด็จพระนางต้องการที่จะหลีกทางให้ราชาท่านได้มีความสุขกับสิ่งที่ท่านปรารถนา แล้วสมเด็จพระนางพิมพาวันก็ได้นำพาพระราชโอรส และราชธิดาตั้งแต่ยังเยาว์วัย หนีเล็ดลอดออกจากราชอาณาจักรเพื่อหลีกทางให้ราชาท่านได้มีความสุข นับตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้สิบกว่าปีแล้ว ที่สมเด็จพระนางเจ้าพิมพาวัน และราชโอรสหรือราชธิดาได้หนีเล็ดลอดออกจากประเทศ เมื่อสมเด็จพระนางหายสาบสูญไปแล้วราชาไม่อยากจะไต่ถามข่าวคราวเลยว่า พระนางไปอยู่ที่ไหนจะยังมีพระชนอยู่หรือเปล่าหรือสิ้นพระชนซะแล้วหรืออย่างไร ราชาท่านถือว่าได้อยู่ใกล้กากี ท่านก็มีความสุขแล้ว เมื่อพระนางสาบสูญไปแล้ว สัจจาองค์พระมหากษัตริย์ก็ได้แต่งตั้งให้กากีขึ้นครองตำแหน่ง เป็นเอกอัครมเหสีแทนพระนาง แล้วได้มอบหมายตำแหน่งหน้าที่อภิสิทธิ์ทุกอย่างให้แด่กากี ให้กากีเป็นผู้บริหารประเทศชาติ ให้กากีวางหลักนโยบายปกครองบ้านอะไรทุกอย่าง ราชาท่านเป็นแต่ราชาเพียงในนามเท่านั้นเกี่ยวกับว่าราชการเกี่ยวกับบริหารแผ่นดินอะไรเหล่านี้ เป็นเรื่องของกากีทั้งนั้น เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ เมื่อท่านพร้อมแล้วจะหาความสำราญให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง ให้มองกับสายตาของท่านผู้ชมทั้งหลาย และโปรดติดตามหาความสำราญไปเถอะนะครับว่า ประเทศชาติแสงตะวันจะดำเนินกันยังไง ในเมื่อราชาได้มอบหมายกากีเป็นผู้บริหารประเทศชาติ เมื่อท่านพร้อมแล้วจะหาความสำราญให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง ให้มองกับสายตาของท่านผู้ชมทั้งหลายและโปรดติดตามหาความสำราญต่อไปนี้ สวัสดีครับจากผม โอ้ยจะกล่าวจอมพบในจักรพรรดิข้าพระพรัก ได้ครองเคยจากแสงตะวัน พระมันใหญ่ นี่สัจจะเป็นกล่าวของพระเจ้าเวียงชัยกับหน้าใหญ่ กากีผู้ใดเป็นภรรยา ได้ครองรักรวมพระมักกับนุชนาถ